สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้ง WordPress ลงคอมเราครับทำให้คอมพิวเตอร์เราเป็น local server เพื่อทำเว็บโดยใช้ WordPress นะครับ ขั้นแรกเลยเราก็มาที่ WordPress no ไม่ใช่ มาที่เว็บไซต์ wampserver.com เนี่ยครับ เพื่อมาดาวน์โหลดโปรแกรม ไปติดตั้งในคอมเราก่อน ต้องเลือกให้ถูกนะครับว่า คอมเรากี่บิต ของผม 32 บิตก็ กดเปิดขึ้นมา ก็รอ ดาวน์โหลด <coughs> ดาวน์โหลดเลยครับ โหลดหลายขั้นตอนเหลือเกิน <laughs> รอสักพักนึงนะครับ เดี๋ยวให้โหลดเสร็จเราก็จะติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ลงไปใหม่ โอเค มาแล้ว run accept next next create launch icon desktop icon เลยครับปล่อยไป install เลยครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ระหว่างนี้เราก็ไป ระหว่างรอให้มัน install เราก็ไปโหลด WordPress มา เราก็ไปที่ WordPress org WordPress จะมี 2 อันมี wordpress.com กับ WordPress org ตัวนี้เราจะต้องดาวน์โหลดที่ WordPress org ครับ ลงคอมเราเวอร์ชันภาษาไทยก็มีครับ ถ้าใครเราเปลี่ยนทีหลังได้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราให้โปรแกรมติดตั้งเสร็จ ช้านิดนึง พอดีผมติดตั้งไว้ก่อนแล้วมันก็ จะถามครับ yes โอ้เขียนทับไปเลย ลงทับไปเลย เสร็จ พอเสร็จแล้ว เราก็จะเอา WordPress นี่ไป วางไว้ใน directory ของ เซิร์ฟเวอร์เราครับ เนี่ยครับเราก็ไปที่ สมมุติว่า ผมยังไม่ได้อันนี้ครับ เราก็มาที่ wamp server มันก็จะมาตรงนี้ directory ดู directory เนี่ยครับ เราจะมา document wamp ก็มาที่ www เนี่ยครับ ก็ เอา WordPress เนี่ยครับ ออกมา ใส่ วาง ลากมาวางเลยครับ แล้วก็จะได้ คลิกอยู่ข้างในก็ได้ครับ ก็จะมี ไฟล์มาให้เรา มีไฟล์ ทีมอยู่ในนี้ ปลั๊กอิน อยู่ในนี้หมดครับ พอเราติดตั้งเสร็จเราก็ต้องมาสร้าง database เราก็มาที่ wamp server เราไป เนี่ยครับ php myadmin คลิกไปเพื่อสร้าง database ช้าหน่อย พอมาในนี้เรา ก็จะมี WordPress อยู่ก่อนแล้วใช่ไหมครับ เราคลิกสร้าง database ใส่ database ชื่อว่าอะไรดี back folder แล้วกัน create พอดี folder โอเคเราเช็ค privilege โอเค มาตรงนี้นิดนึงครับ เราจะมา edit ตรง password นี่เรา ถ้ามันให้ใส่ password มันจะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ขึ้นเลย live server เราก็ คลิกเป็น no password ไป เราจะได้ไม่ต้องไป เปลี่ยนเวลา เราไป run install WordPress นะครับก็แล้วกลับมานี่ เราต้องไปที่ wamp ไปที่ directory ก่อน เมื่อกี้รู้สึกว่าเราจะติดตั้งชื่อเป็น WordPress เห็นไหมล่ะ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ เป็นนะ ดื้อต้องเปลี่ยนให้ตรงกับ Database ที่เราสร้างขึ้นนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็มา run local host database ชื่อ black folder ชื่อเว็บไซต์คลิกมาแล้วครับ ทีนี้เราก็แสดงว่าเรามาแล้วมันก็จะให้ติดตั้ง แล้วก็ตัวนี้เราก็เลือกภาษาได้ครับ มีภาษาไทยภาษาอะไร ตรงนี้ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อนกัน คลิก Database เมื่อกี้เราสร้าง Database name ชื่ออะไร เราก็คลิกไปเลย Database เมื่อกี้เราชื่อ Black Folder username ต้องเป็น root password ปล่อยไว้ local host vp ปล่อย submit โอเค นี่ครับ Alright Sparky, you made to this part แล้วก็ run install run install เลยครับพอ run install เราจะมาเจอหน้า welcome ให้เราใส่ชื่อเว็บไซต์เรา เว็บไซต์เราอะไรจะใส่ของผมก็ที่หัวโอเค username ที่รักแล้วกัน password ใส่ password ครับ อีเมล ใส่อีเมลเราไป install ช้าจัง Success นะ install เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูหน้าตาเว็บ ว่ามันให้มาเป็นยังไง เมื่อกี้เราใส่ username แล้วก็ password login มันก็จะมา ได้แล้วครับ มาที่หน้า dashboard เรา มามันก็จะมีหน้าต่างให้มี home update มี post media page comment appearance plugin user เราก็จะมาตรงนี้ มาดูธีมแล้วก่อนนะครับ มันก็จะมีธีมมาให้3อัน เราจะ add ใหม่ก็คลิก add new กรณีที่เรามีธีมที่เราเลือก ฟรีครับ ตัวนี้เป็นธีมฟรีเราใช้ได้ plugin เราก็หาฟรีมาติดตั้งได้ เรามาเดี๋ยวเราดู หน้าเว็บไซต์มันเป็นยังไงครับ พอมาเนี่ยเห็นไหมชื่อเว็บไซต์ที่เราใส่เมื่อกี้ Hello World เนี่ยครับ ลองเปลี่ยน ที่ dashboard เปลี่ยน ธีมเป็นอะไรนี้อันอื่นดูสิ เราเป็น เปลี่ยนที่ใหม่ activate ดู control คลิก ดู พอเปลี่ยนธีมนะครับก็จะเป็น เปลี่ยนง่ายๆกลับมาหน้าอันนี้นะครับ เราก็จะมา setting นิดหน่อย general เราใส่ tagline คือมันจะ ตรงนี้ครับ เราจะเปลี่ยน ที่รักกับ folder เปลี่ยนเป็นอะไรดี ใส่เป็น อะไรดีล่ะ My First website save save ครับ มาตรง permalink เซตตรง permalink เปลี่ยนจาก day and time เป็นตัวนี้นะครับ post name เวลาเราโพสอะไรมันจะได้สวยนะครับ save เดี๋ยวเราจะลองมาสร้าง แล้วก็มาสร้างเพจนะครับ แล้วก็ไปดู มันจะมี sample page มาให้ แต่เราสร้าง add new นะครับก็ home ใส่ไปเลยครับ update แล้วก็เพิ่มมาเติมทีหลัง about contact contact เดี๋ยวเรามาดูเห็นไหมครับเนี่ยมันจะขึ้นมาให้ครับ home about simple page ไอ้ simple ทีนี้เราจะมา setting ตรงเมนู เพื่อให้ navigation เรามันอยู่อีกด้านหนึ่ง เราก็เปลี่ยนเป็น main top ตอนนี้มันเป็นอะไร remove remove ลากมาใส่ add เมนูสลับกันไป save save เสร็จเราก็มาดูทำไมยังไม่เปลี่ยน อ๋อเราต้องมา select ตรงนี้ครับ manage location เรา ลืม select ตรงนี้ save เห็นไหมครับเนี่ยเปลี่ยนให้เราเนี่ย Home About Contact แค่นี้เราก็จะได้เว็บ มาเว็บหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมา ปรับแต่งเว็บ กันยังไงให้สวยงามสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ